กลางดึกคืนหนึ่งในเมืองซากุระ วันนี้ฉันจะไปหาซื้อของกินที่ร้านสะดวกซื้อตรงนั้นล่ะนะ โอ้โห คนหายไปไหนกันหมดเนี่ย เอ๊ะ ใครกันนะครับ
ฉันคือปีศาจจ้ะ
ปีศาจจริงแล้วครับ ปีศาจสวยอย่างนี้มีด้วยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วปีศาจแสนสวย
น่ารักดีนะครับ แต่ว่าเสียงหัวเราะแปลกๆ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นล่ะก็
อย่านะครับ โอ้ยโอ้ย
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะ
โอ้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 แย่แล้ว ฉันจะตุยไหมเนี่ย
โอ้เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยแย่แล้วทำอะไรดีทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่สี่แยกไฟแดงได้
ใครก็ได้ช่วยผมด้วย
อย่าเสียงดังค่ะอย่าเสียงดังฉันผู้เป็นผู้สื่อข่าวแห่งเมืองประจำเมืองฉันพูดไม่ถูกเลยเนี่ย
ช่วยด้วยสิครับ
ฉันเป็นผู้สื่อข่าวประจำเมืองซากุระตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนอยู่ดีๆก็มีปีศาจสีแดงมาทำลายผู้คนแย่แล้วเขาหายไปแล้วค่ะ
ช่วยผมก่อนได้ไหมครับ
ฮะ แบบนี้ต้องรีบเข้าไปช่วย
เช้าวันถัดมา คุณหนูจะออกไปเที่ยวข้างนอกเหรอครับ
ใช่ฉันอยากจะออกไปเที่ยวข้างนอกบ้างอะ
ถ้าคุณหนูฝนอยากออกไปเที่ยวข้างนอกแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปเองนะครับ
เรียกคุณหนูฝนแปลกๆชะมัดเลยเรียกพี่ฝนเหมือนเดิมได้หรือเปล่า
ก็ได้ครับพี่ฝน เดี๋ยวพี่เอกจะพาออกไปเที่ยวข้างนอกเองนะ
อ่ะเรียกแบบนั้นแหละคอยเข้าใจกันหน่อย
โอเค วันนี้ทุกคนก็มีกิจกรรมแล้วก็มีงานทำในบ้านกันหมด ผมคงเป็นคนเดียวที่พาคุณหนูไปเที่ยวได้อ้อพาพี่ฝนไปเที่ยวได้
นายขับรถได้เหรอ
ก็ต้องขับได้อยู่แล้วล่ะครับ ผมมีใบขับขี่ทั้งหมด3ใบเลยนะครับ
ฮะมีใบขับขี่3ใบเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ก็ขับรถจักรยานยนต์ ขับรถยนต์ แล้วก็ขับเฮลิคอปเตอร์ครับ
โอ้สุดยอดไปเลยคนที่จะขับรถได้จะต้องมีใบขับขี่ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วล่ะครับ ผมสอบใบขับขี่แล้วนะครับ แต่ว่าผมให้ดูไม่ได้นะครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ฉันอยากจะไปกินขนมเค้กอร่อยอร่อยในเมืองร้านเดิมอ่ะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณหนูพี่ฝนไปกินขนมเค้กว่าแต่ว่าร้านขนมเค้กยังไม่เปิดสิครับเนี่ย
ฮะแล้วนายรู้เหรอว่าร้านเดิมของฉันอยู่นะ
รู้ครับ เพราะว่าคุณน้าของผมเคยบอกเอาไว้แล้วครับ
นึกว่านายรู้เองซะอีกฉันกำลังจะจับผิดนายอยู่ว่าดีว่านายรู้ได้ยังไง
จับผิด จับผิดเรื่องอะไรครับ นี่ๆๆทางนี้ผมก็เคยมานะครับ ข้างหน้านี้พอเราเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นสี่แยกของเมืองซากุระครับคุณหนู
สี่แยกไฟแดงตรงนั้นนั่นเอง
ว่าแต่ว่าข้างหน้านั้นเขามีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับนั่นน่ะ
ไหนเหรอ
นั่นนะครับมีตำรวจอยู่2คนแล้วก็ นั่นอะไรกันน่ะ
จอดเลยแล้วเข้าฉันอยากรู้จัง
มีคนมามุงคุยอะไรกันด้วยครับนั่นน่ะ
จอดตรงนี้แหละ
ต้องมีเรื่องอะไรแน่เลยครับคุณหนู
มีเรื่องอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่านะครับ
มันจะมีเรื่องอะไรที่ร้ายแรงหรือเปล่า
ว่าแล้วไม่มีรถมาวิ่งแถวนี้เลยนะ เดี๋ยวผมลงไปดูให้นะครับคุณหนู
ฉันลงไปด้วย
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่านะคนเต็มเลยพี่ฝน
ต้องเข้าไปถามเขาหรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวคุณหนูพี่ฝนอยู่นี่นะเดี๋ยวพี่เอกจะเข้าไปถามเขาก่อนนะครับ
ระวังตัวด้วยนะ
เราจะจัดการยังไงกับเหตุการณ์นี้ดีล่ะครับคุณสมศรี
ฉันก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันค่ะมันเกิดอะไรขึ้นกันคะแต่ตอนนี้ค่ะเราจะต้องเรียกรถพยาบาลแล้วรีบพาเขาไปหาคุณหมอแล้วล่ะค่ะ
ผมเรียกรถพยาบาลมาแล้วนะครับตอนนี้รถพยาบาลกำลังมาครับผม
แย่จังเลยนะคะเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงกันคะ คือว่านะเมื่อคืนนั้นฉันเห็นกับตาเลย
เมื่อคืนงั้นเหรอครับ
ใช่ฉันเห็นกับตาเลยฉันเดินข้ามถนนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนฉันมองเห็นกับตาฉันว่าจะเจอปีศาจ
ปีศาจอย่างนั้นเหรอ
ปีศาจที่ไหนอ่ะ
อ๋อไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ผมคิดว่าผู้หญิงคนนั้นเขาคงจะตาฝาดมากกว่า
ตาฝาดเหรอ
หลายชั่วโมงถัดมา ผมว่าเดี๋ยวเราแวะที่ร้านสะดวกซื้อตรงนี้แล้วก็กลับบ้านกันเลยนะครับคุณหนู
แต่ว่าฉันไม่อยากจะกินขนมที่ร้านสะดวกซื้อนี่นาฉันอยากจะไปกินขนมเค้กอร่อยอร่อยร้านเดิมน่ะ
ก็ผมพาไปแล้วนี่ครับแต่ว่าร้านขนมเค้กวันนี้ไม่เปิดแถมร้านอื่นข้างเคียงก็ไม่เปิดเลยนะครับ
งั้นก็ได้เดี๋ยวก่อนนะ ฉันคิดว่าเราอย่าเพิ่งกลับบ้านเลยดีกว่า
ทำไมล่ะครับคุณหนู
ฉันอยากจะรู้จังเลยว่าพี่สาวคนสวยคนนั้นเขากำลังทำอะไรอยู่
เขาไม่กลับบ้านเหรอครับเขามายืนแอบอยู่ตรงข้างกำแพงทำไมนะ
จะต้องดูให้ได้เลยว่าจะมีปีศาจคนนั้นมาอีกหรือเปล่า
วันนี้ฉันจะต้องไปซื้อข้าว เนื้อหมู แล้วก็มีไข่2แผงแล้วก็มีซอสปรุงรสใช่ไหมนะโอ้นี่ไงเตรียมมาพร้อมแล้ว ทำไมวันนี้ไม่มีรถวิ่งเลยแล้วนั่นใครกันน่ะ
ระวังให้ดีนะคะอย่าเสียงดังนะคะอย่ายืนอยู่ตรงนั้นนะคะ
ทำไมไปยืนแอบอยู่ตรงนั้นล่ะครับ
นี่คุณหลบไปจากตรงนั้นค่ะเดี๋ยวอาจจะเจออันตรายนะ
อ๋อกลางถนนเดี๋ยวจะมีรถมาชนไม่เป็นไรหรอกครับ
ปีศาจแสนสวยมาแล้วจ้า อาทิตย์เก่าเวลาเดิม
ฮะใครกันเนี่ยครับทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะครับเนี่ย
อ๋อฉันคือปีศาจแสนสวยนะคะ
จะว่าไปก็สวยจริงๆนะครับ
ฮะนั่นออกมาแล้ว
เจ้าปีศาจนั่นออกมาตอนนี้งั้นเหรอแต่ว่าคุณหนูอยู่ด้วยทำอะไรไม่ถนัดเลยแฮะ
นายมองเห็นเหมือนที่ฉันเห็นหรือเปล่า
เห็นอยู่ครับน่าจะเป็นคนแต่งชุดคอสเพลย์แปลกๆนะครับอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
นี่คุณทำอะไรแบบนั้นน่ะ
เดี๋ยวก่อนสิครับอย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งกับเขาสิครับเอ๊ะ หายไปแล้ว คุณหนู แย่แล้วคุณหนูหายไปไหนเนี่ย หรือว่า จะออกไปหา ปีศาจตัวนั้นซะแล้ว ฉันจะทำยังไงดีล่ะ โอ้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 
อิ่มจังเลย
ผมยังไม่ได้ไปซื้อของเลย
ขอบใจมากเลยจ้าไปแล้ว จริงด้วย นั่น ทำยังไงดี
ช่วยผมด้วยขอบ
อย่าเสียงดังนะคะอย่าเสียงดังเดี๋ยวเราจะต้องรีบแจ้งคุณตำรวจค่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่ฝน กลับมาอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้เขาสิ
นั่นฉันมองเห็นจริงๆนะคนนั้นน่ะเป็นคนไม่ดีเป็นปีศาจของจริงเหรอ
ต้องระวังตัวนะครับไม่งั้นจะโดนเขาทำร้ายได้นะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเหมือนฉันมองเห็นอะไรบางอย่างโอ้โหน่ากินจังเลย
เจ้านั่นมองเห็นพวกเราแล้วนะครับ
แย่แล้วทำยังไงดีกันคะเนี่ย
เขาเข้ามาแล้วครับ
ว้ายช่วยด้วยค่ะ
ทุกคนระวังตัวด้วยนะ
ช่วยด้วย หยุดเดี๋ยวนี้นะฉันจะเปิดเผยร่างจริงแล้วล่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าปีศาจ
ช่วยด้วย
อย่าเข้ามาใกล้คุณหนูของฉันนะ
นายทำอะไรอ่ะ
คุณหนูกับคุณพี่สาวคนสวยหลบเข้าไปในร้านสะดวกซื้อก่อนครับ
มาเร็วเข้าค่ะต้องรีบไปนะคะคุณหนูพี่ฝนจะเรียกว่าอะไรดีคุณพี่ฝนก็แล้วกันค่ะ
เข้าไปก่อนเถอะครับแล้วก็ฝากดูคุณหนูด้วยนะครับ
ให้หลบก่อนอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วหลบไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนครับ
แล้วนายจะทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมจะจัดการเจ้านี่เอง
เดี๋ยวก่อน นั่นแสงอะไรกัน หายไปไหนเฉยเลย
ใครก็ได้โทรตามรถพยาบาลให้ผมที
ตกลงว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นฉันกำลังจะกินอาหารแสนอร่อยสักหน่อยนายเป็นใครบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันคือพ่อบ้าน
ฮะอะไรนะพ่อบ้านอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วฉันคือพ่อบ้าน
พ่อบ้านอะไรกัน
ฉันจะต้องจัดการเธอที่เข้ามายุ่งวุ่นวายกับคนในเมืองโดยเฉพาะกับคุณหนูของฉันด้วยนะ
โอ้โหอาหารของฉันเมื่อกี้ที่ฉันกำลังจะกินโกรธมากเลยไม่ได้กินหิวมากแบบนี้จะต้องจัดการเหนื่อยชะมัดเลยเนี่ย
แล้วจะต้องไปกินเขาทำไมล่ะหยุดเดี๋ยวนี้นะนี่นี่แน่
ก็เป็นอาหารของฉันโอ้โหแย่แล้วแย่แล้วฉันสู้เขาไม่ได้
นี่แน่ นี่นี่นี่อย่าเข้ามานะฉันจะจัดการเธอเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่มีทาง <coughs> ทำไม
ฉันจัดการมาแล้วหนึ่งคนนะเจ้าปีศาจตัวนั้นน่ะ
ทำไมนายไร้กาจขนาดนี้เนี่ย
ก็เพราะว่าฉันได้พลังมาจากปีศาจตัวหนึ่งเพื่อให้มาจัดการพวกเธอยังไงเล่า
ปีศาจตัวนั้นชื่อว่าอะไร
เออเรื่องนี้ฉันก็ลืมถามไปแต่ว่าปีศาจตัวนั้นอยู่ในที่ที่ร้อนๆแดงๆน่ะ
ไม่มีทางซะหรอก <laughs> ฉันจะต้องจัดการนี่แน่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 
เอ้ยเดี๋ยวก่อน อยู่ดีๆ ก็มาวิ่งไล่กันแบบนี้รู้สึกว่าฉันจะสู้เจ้านี่ไม่ได้แล้วนะ
ฉันบอกแล้วฉันมีพลังเยอะ
เจ้านี่ไหวแถมก็รวดเร็วแล้วก็รุนแรงมากด้วยฉันจะทำยังไงดี
ฉันมีพลังมากกว่านายคุณพ่อบ้าน
ตอนนี้ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
วิ่งหนีไปซะวิ่งหนีไปซะ
ไม่เคยถามมาก่อนเลยว่าถ้าเจอตัวที่เก่งกว่าจะทำยังไงนะ แล้วเจ้าปีศาจตัวนั้นทำไมถึงไม่บอกเรื่องราวให้ครบว่ามีแบบนี้ด้วยอ้าวโผล่มาพอดีเลย
เอาแล้วนะตอนนี้ในเมื่อเธอน่ะสู้เขาไม่ได้ฉันก็เลยมีวิธีการจัดการให้อย่างหนึ่งอะ
ฉันกำลังจะถามเลยว่าต้องทำยังไงนะ
แล้วทำไมไม่โทรถามตั้งแต่แรก
มีเบอร์โทรศัพท์ที่ไหนล่ะอะไรก็ไม่ให้ไว้อะ
งานเราอย่างนี้ฉันจะช่วยเธอครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนอกนั้นนายจะต้องเป็นคนจัดการเองนายติดหนี้ฉันอีกหนึ่งครั้งเข้าใจหรือเปล่า
ติดนึ่งติดนี่อะไรกันว่าแต่ว่าต้องทำยังไงเนี่ย
ใช้น้ำมนต์จะใช้น้ำมนต์
น้ำมนต์อย่างนั้นเหรอ
ใช้น้ำมนต์จะต้องไปน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ถ้าเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ใกล้ๆนี้มีวัดอยู่นี่นะ
<laughs> น้ำมนต์
อย่าเข้ามานะ
น้ำมนต์ที่นี่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกจ้ะ
รู้แล้วล่ะนะแต่ก่อนอื่นฉันจะต้องวิ่งไปที่วัดก่อนอย่างน้อย ก็เป็นเขตศักดิ์สิทธิ์นี่นะ
นั่นแย่แล้ว พี่ฝนจะต้องไปช่วยเขาแล้วล่ะ มาแล้วเข้า
ไม่ต้องตามมานะครับคุณหนู หยุดเดี๋ยวนี้นะทำไมวิ่งเร็วแท้วิ่งตามฉันมาทันแล้วเหรอเนี่ย
ยังไงฉันก็ไม่หยุด <laughs> นายจะต้องเป็นมื้ออาหารที่อร่อยแน่นอน
นี่ฉันวิ่งเร็วกว่าตอนที่ฉันตัวโตอีกนะทำไมยังตามฉันมาทันล่ะ
เพราะว่าฉันเก่งมาก
อย่าเข้ามา ไม่ใช่สิตามมาเลย
ตามมาเลยตามมาอยู่แล้ว
เจ้านั่นปีนขึ้นบันไดได้ช้ากว่าเพราะฉะนั้น ฉันจะต้องวิ่งเข้าไป ที่นี่ พี่สาวครับผมขอซื้อน้ำมนต์หน่อยครับ
น้ำมันเหรอคะ
น้ำมนต์เอามาเลยครับอยู่ไหนครับ
อ่ะ 3,500ค่ะ
3,500 อย่างนั้นเหรอครับ
ใช่แล้ว
แล้วน้ำมนต์อยู่ไหนล่ะครับเนี่ย
3,500ก่อนค่ะ
ฮะนี่แน่เลยน้ำมนต์น่ะ
ใจเย็นๆนะคะอันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้ชานมไข่มุก
ไม่ทันแล้วล่ะครับนี่เปิดกระป๋องเสร็จแล้วก็สาดใส่เลยแล้วกันนะเจ้าปีศาจ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งค่ะอันนั้นไม่ใช่ค่ะ
นี่เจ้าปีศาจ
โอ้โห โอ้นั่นแย่แล้วโอ้ฉันพลาดท่าจนได้
เดี๋ยวก่อน แล้วตกลงนี่น้ำมนต์จริงๆหรือเปล่าครับเนี่ย
คือว่าอันนั้นเป็นชานมไข่มุกเฉยๆนะคะ
แล้วทำไมเจ้าตัวนั้นถึงตุยล่ะครับ?